เนี่ย
ตรงนี้เลยเหรอ ผมตามตามไปได้ไม่ต้องใส่กุญแจมือได้ไหม
ฮะ
ผมตามไปได้ไม่ต้องใส่กุญแจมือ
ตามยังไงพี่ต้องไปกับผม
ครับไปอยู่แล้วไง
ไปแต่แบบต้องใส่กุญแจมือด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า
เดี๋ยวมันเป็นขั้นตอนนะพี่
ผมผมต้องไปตรงไหนต่อ
พี่ต้องเอ่อทำบันทึกจับกุมขึ้นกับผมก่อนที่สอนอเนี่ยแหละสภเนี่ยแหละ
ขอผ้า ขอผ้าผืนหนึ่ง
แล้วก็ผมจะฝากควบคุมตัวไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้ผมส่งศาล
ขอผ้าผืนหนึ่ง มาปิด ขอผ้าผืนหนึ่งมาปิด
โอเคนะพี่
ผมปวดท้องอ่ะ
ยังยังยัง
ผมขอขอผมเข้าห้องน้ำผมปวด
เดี๋ยวจะพาไป
ขออนุญาตค้นก่อนครับ
เดี๋ยวรอทีมงานผมก่อน ขออนุญาตนะ
ขออนุญาตลุกขึ้นค้นตัว
ลุกขึ้นครับ
มันจบแล้วพี่
เอากระเป๋ากระเป๋าสตางค์ มาก่อนเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋าตังค์เดี๋ยวก่อนมีกระเป๋าตังค์อยู่
โอเคคุณคุณคุณพี่เอากระเป๋าตังค์เอาเลย
ขอทีมงานเหรอ
ได้ทีมงานเลย
อ่ะผมไม่อยากให้ใครเห็นนะไม่อยากให้ใครเห็น
แล้วโอเคโอเค
มีเด็กมีลูกก็อยากให้เขาไปโรงเรียนอยู่
เดี๋ยว
ดูความดัน
เบนลงมาแล้ว
เออนั่งนั่งใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวปั่นน้ำให้ลูกค้าแป๊บนึงก่อน
ครับ
วานวานไอ้ มะนาวไปรับ
นี่ไงนี่สัตว์ รถใคร
รถแฟนผม
ปัดลัง
น้ำอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมขอเข้าก่อนไม่ได้เหรอ
มาดิมาด้วยกัน
แล้วผมจะ กดลงไงอ่ะ
มาด้วยกัน มันเป็นขั้นตอนแล้วกล้องมาด้วยนะเอ๊ะ เออ ผมผมมาผมมาดีนะพี่ใจเย็นมีอะไรคุยกับผมดีๆอย่าทำแบบนี้
ใช่ผมหน้ามืดผมจะเป็นลม
เออใจเย็นๆก่อนยังว่าผมก็ยังบอกอยู่ว่าใจเย็นๆ ทุกอย่างมันมีทางออกหมดแหละใต้นะครับที่ ลงวันที่เจ็ดเดือน กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับด้วยนายพีรวัตรหรือเอกพนมกิจนะครับ ก็คือพี่นะ เลขบัตรพี่ตรงนะครับ แต่ในความในความตรงนี้ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดนะความเกี่ยวความผิดเกี่ยวกับเพศนะครับความผิด ต่อเสรีภาพ เดี๋ยวแจ้งสิทธิ์ให้ฟังครับมีสิทธิให้การหรือไม่ให้การก็ได้ครับถ้อยคำให้การอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีชั้นศาลต่อไปมีสิทธิพบและปรึกษาทนายความครับมีสิทธิแจ้งให้ญาติทราบในการจับกุมครั้งนี้ครับหลังจากนี้ผมก็จะนำตัวส่งศาลอาญากรุงเทพใต้ต่อไปครับ